สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบีนะคะ วันนี้บีจะมาแต่งหน้าแบบ IU ใน MV Celebrity ค่ะ เพลงเพราะความหมายดีมากๆเลยค่ะ แถมลุคแต่ลุคของ IU ใน MV ก็สวยมาก บีเองก็เลือกมาแต่งไม่ถูกเลยละค่ะ แต่ด้วยความที่ชุดพอมีเครื่องประดับก็พอได้ แม้ว่าจะไม่ได้เป๊ะแต่ก็พอได้อยู่ ก็เลยแต่งเป็นลุคนี้ซะเลยค่ะ ขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะ ถ้าไม่เหมือนเพราะว่า IU สวยแล้วก็น่ารักจริงๆค่ะ ลุคนี้ของ IU จะเป็นตาสีชมพูประกายระยิบระยับแบบมี glitter สวยมากๆค่ะ ใน MV เราอาจจะไม่เห็นสีเมคอัพของ IU อะไรมากนะคะ เพราะว่าอยู่ในกล้อง แต่จริงๆ เท่าที่ดูมาการลงเมคอัพของ IU ก็จะมีการไล่เฉดสีชมพูอ่อน ชมพูน้ำตาลอะไรประมาณนี้ ก็คิดว่าเป็นลุคที่หลายคนน่าจะชอบนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ลงรองพื้นบีเอาตัว base เมคอัพของลีจองผสมกับรองพื้น Artistry เนื้อ matte เพื่อให้ผิวดูสวยผ่องมากขึ้นแล้วก็ไม่ matte จนเกินไปค่ะ ลงปุ๊บบีจะใช้ฟองน้ำตบเลย เพราะรองพื้นเป็นเนื้อ matte จะแห้งง่าย ถ้าทิ้งไว้นานจะเกลี่ยยากแล้วก็ผิวไม่สวยค่ะ บีลงรองพื้นซ้ำเพื่อปกปิดรอยสิวค่ะ รอบนี้ใช้แปรงช่วยลงเพื่อช่วยอำพรางรูขุมขนด้วยค่ะ ต่อมาบีก็ใช้ Concealer 2ตัวนี้ผสมกันค่ะ ผสมกันอย่างละ1ต่อ1แล้วใช้แปรง Concealer กลบเฉพาะจุดค่ะ จากนั้นก็ใช้แปรงตะกี้มา buff เพื่อให้ Concealer เนียนไปกับผิวค่ะ ลงไฮไลท์ใต้ตาให้ตาสว่างขึ้น รวมถึงบริเวณไฮไลท์ส่วนอื่นๆด้วยค่ะ ต่อไป shading ค่ะ IU จะไม่ได้ shading อะไรมาก เพราะแต่งหน้าแบบธรรมชาติ ถึงแม้หน้าบีจะไม่ได้เล็กเท่า IU นะคะ แต่เราก็ shading แค่กรอบหน้าก็พอค่ะ step ต่อมาก็คืองง ดิฉันข้ามไปปัดแก้มเลย ลุคนี้จะแก้มชมพูเบาๆ น่ารักน่ารัก จะไม่ได้ปัดไปทั้งหน้านะคะ แต่ว่าจะปัดแค่ช่วงพวงแก้มบริเวณนี้ค่ะ ต่อมาก็กลับมา shading จมูกค่ะ จะ shading โดยปัดเป็นตัว V ตรงปลายจมูกนะคะ จมูกของ IU จะสั้นๆ น่ารักน่ารัก เพราะงั้นบีจะไม่ shading จมูกไปจนถึงคิ้วนะคะ จะปัดไปถึงแค่ช่วงหัวตา เพราะถ้าปัดไปถึงหัวคิ้วจะทำให้จมูกบีดูยาวแล้วน่าจะไม่ดูเด็กค่ะ ปัดคิ้วค่ะ คิ้ว IU จะตรงๆเป็นธรรมชาติเหมาะกับความน่ารักแบบ IU เลยค่ะ เพื่อที่คิ้วจะได้ไม่เข้มมากจนเกินไป บีก็ใช้แปรงแตะสีอ่อนปัดฟุ้งๆไปทั่วคิ้วก่อน แล้วจากนั้นก็ใช้แปรงหัวเล็กแตะสีเดิมปัดวาดหางคิ้ว เพราะหางคิ้วบีสั้นมากค่ะ แล้วจากนั้นบีก็ใช้มาสคาร่าคิ้วมาปัดเพื่อให้สีคิ้วอ่อนลงค่ะ ทีนี้มาเริ่มงานตากันบ้างนะคะ บีลง Concealer ที่เปลือกตาก่อนเพื่อให้สีติดดีขึ้นค่ะ มาเริ่มจากสีแรกกันค่ะ สีเบจสีแรกที่บีใช้เป็นสีชมพูนูดที่ได้จาก blush on ของ 3CE นี่แหละค่ะ IU เป็นคนตากลมนะคะ แล้วสไตล์การแต่งตาจะชอบแต่งให้ดูเป็นแบบ puppy eye นะคะ เพราะงั้นอายแชโดว์ที่จะลงก็จะลงแบบลากต่ำลงมาหน่อยเพื่อให้ดวงตาดูตกๆน่ารักน่ารัก ต่อมาบีใช้ palette สีตาของ Clio แตะสีนี้ปัดแค่ครึ่งเปลือกตาบนแล้วก็ลงใต้ตาด้วยค่ะ จากนั้นก็เอาสองสีมาผสมกันนะคะ ลงช่วงบริเวณหางตาทั้งบนแล้วก็ล่างค่ะ ใช้แปรงหัวใหญ่ blend ค่ะ เท่าที่สังเกตคือทั่วเปลือกตาจะเป็น shimmer ไม่ก็ glitter นะคะ เพื่อให้มันใกล้เคียงแล้วก็เข้ากับสีชมพูบีเลยเลือกใช้ glitter จาก palette นี้นะคะ มาปัดทั่วเปลือกตา ต่อมาใช้ eyeshadow stick มาวาดช่วงหัวตาและใต้ตาล่างแบบนี้ค่ะ บีใช้ eye palette ของ Clio มาปัดเพื่อให้ตาดูตกหน่อยๆค่ะ ดัดขนตาค่ะ แต่รอบนี้บีจะไม่ติดขนตาปลอมนะคะ อยากให้ตาดูมีความเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ กรีดอายไลเนอร์แบบเล็กมากๆ ชิดขนตาไปเลยค่ะ กรีดตาแบบ IU ก็คือการจะกรีดลงมาตรงๆ แบบยาวเลยหางตามาหน่อยค่ะ เพื่อความเป็นประกายให้ดวงตานะคะ บีจะลง glitter ของ palette ของ Clio เพิ่มค่ะ ยังไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่นะคะ บีก็เลยเอา glitter แบบน้ำของ Stila มาทาเพิ่มด้วยค่ะ ปัดมาสคาร่าบีใช้สีน้ำตาลเพื่อให้ตาดู soft ลงค่ะ ลงสีปากค่ะ สีปากของ IU จะออกแดงๆ ส้มๆ นะคะ ไปเลยลงไปทั้งสองสีค่ะ ปัดไฮไลท์ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุค IU ลุคนี้นะคะ บีเองก็ต้องบอกตามตรงนะคะว่าบีไม่ได้มีโครงหน้าที่คล้ายกับ IU เลยแม้แต่น้อยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าแต่งหน้าออกมาแล้วไม่เหมือน IU ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย